แกวันนี้ร้อนว่ะไปหาที่นั่งเล่นกันปะ
เออไปดิไปตึก เอส ซี ซี กันปะ
เออก็ดีไปดิ ตรงนั้นมีที่ว่างอ่ะไปนั่งเล่นกันปะ
ไปดิ
ดูอะไรอยู่อ่ะ
คาเฟ่อะแก มีแต่ที่น่าไปถ่ายรูปทั้งนั้นเลยอะ
ไหนดูบ้างดี
ดูดิ
อุ้ยน่าไปอ่ะ
เออ
เฮ้ยแกเงินในบัญชีหายหมดเลยอ่ะ
อ้าวแกไปกดลิงก์อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพออนไลน์อะมาระบาดนะเว้ยแสดงว่าแกอะต้องไปกดลิงก์อะไรแน่ๆเลยเงินแกถึงได้หายไปหมดบัญชีเลยเนี่ย
อืมใช่แล้วทำไงดีวะแก เฮ้ยแกสวยอ่ะ
เออคาเฟ่นี้ดีเนาะ
น่าไปเนาะ
ดูแนวมินิมอลดีอะ
อืมวันหลังไปถ่ายรูปกันดิ
เออ
เฮ้ยแกมีคนส่งข้อความมาว่ะเขาบอกว่าฉันอ่ะจะได้รับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้ากดลิงก์นี้เข้าไปอ่ะจะรวยแล้วปะ
แกอย่าไปหากดมัวซั่วนะไอ้เงินหนึ่งหมื่นบาทดิจิทัลอะไรอ่ะเขาให้กันเดือนหน้าค่ะเดือนกุมภาเนาะ
ฮะจริงดิเอ้าแล้วนี่ล่ะ
มิจฉาชีพออนไลน์จ้าเดี๋ยวฉันจะเปิดให้แกดูนี่จ้ะ
เริ่มต้นเช้านี้อยากจะเตือนค่ะมิจฉาชีพหลอกลวงแอปดิจิตอล หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามิจฉาชีพเนี่ยไวมากยังไม่ทันตั้งรัฐบาลอนุมัติเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะมิจฉาชีพก็ฉวยโอกาสส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าคุณได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วหลอกให้โหลดแอปควบคุมโทรศัพท์ก่อนที่จะดูดเงินในบัญชีที่ติดตั้งไว้ในมือถือด้วยค่ะตอนนี้เริ่มมีมิจฉาชีพใช้อุบายใหม่และมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากรับข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส ส่งจากหมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาค่ะแจ้งว่าคุณได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่พร้อมกับแนบลิงก์ให้เพื่อนๆทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ใช้บัญชี ไลน์ ชื่อว่าไทยดีออนไลน์ซึ่งเป็นชื่อที่เหมือนกับระบบการพิสูจน์การยืนยันตัวตนทางดิจิทัลของกรมการการปกครอง